สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .4 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 7.15 หน้า 35 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการบวกและลบทศนิยมในข้อเดียวกันก็คือมี 2 เครื่องหมายนะคะ วิธีการก็คือถ้าเด็กๆเจอวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อน แต่ถ้าข้อไหนที่ไม่มีวงเล็บมาให้นะคะ การบวกกับการลบนั้นครูฝ้ายสอนในบทของเทอมที่ 1 แล้วเนาะว่าให้ดำเนินการจากซ้ายไปขวานะคะ ถ้าการบวกการลบเนี่ยจะอยู่ในเขาเรียกว่าลำดับขั้นเดียวกัน ให้ดำเนินการจากซ้ายไปขวาอย่างข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เนี่ยนะคะ เจอเครื่องหมายไหนอยู่ทางซ้ายกว่าเนี่ยให้ทำก่อนแล้วก็ค่อยทำเครื่องหมายอีกเครื่องหมายหนึ่งตามมานะคะ อย่างข้อที่ 1 ค่ะ 3.401 บวกกับ 0.6 ทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลบออก 0.892 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ครูฝ้ายจะทำตัวนี้ก่อนนะคะ 3.401 นะคะ เขียนให้ชัดเจนให้หลักตรงกันนะคะ แล้วก็บวกกับ 0.6 ถ้าไม่มีหลักนะคะ ตรงนี้นะ เราก็เติม 0 ให้มันเท่ากันที่หลักเพิ่มเข้าไปนะคะ 0 แล้วก็ 0 แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นใต้ 1 เส้นที่ตัวบวกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นที่ผลบวกจากขั้นตอนที่ 1 นะคะ เอา 1 บวกกับ 0 ได้ 1 0 บวกกับ 0 ได้ 0 4 บวกกับ 6 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 บนเลข 3 นะคะ จุดตรงกัน 3 กับตัวทด 1 บวกกันได้ 4 ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะ นี่คือคำตอบจากขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือนำผลบวกที่เราได้ล่าสุดนี้ไปเป็นตัวตั้งลบออก 0.892 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนที่2ครูฝ้ายจะเขียนอีกบรรทัดหนึ่งเลยนะคะ 4.001 ลบออก 0.892 แบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ตัวลบ 1 เส้น แล้วก็ผลลบนะคะ 2 เส้น ลบลงมาค่ะ 1 ลบออก 2 ไม่ได้ต้องยืมเขานะคะ ก็จะยืมมาหน้าอีก ยืมไปอีก นี้เหลือแค่ 3 อันนี้ยืมเขามาได้ 10 แต่ตัวหลังเขายืมไปอีกนะคะ ก็จะเหลือแค่ 9 อันนี้ได้ 10 นะคะ 10 ถูก 1 ยืมไปนะคะ 10 ก็จะเหลือ 9 แล้วก็ 1 เมื่อกี้ยืมเขามา 10 เป็น 11 นะคะ 11 ลบออก 2 เหลือ 9 9 ลบออก 9 เหลือ 0 9 ลบออก 8 เหลือ 1 นะคะ จุดตรงกันนะคะ แล้วก็ 3 ลบออก 0 เหลือ 3 คำตอบสุดท้ายที่เราได้ล่าสุดก็คือ นี่ค่ะ 3.109 ค่ะ ตอบเลย ตอบนะคะ 3.109 แบบนี้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ เจอลบกับลบให้ทำลบตัวหน้าก่อนนะคะ 9 ลบออก 4.36 ค่ะ 9 ลบออก 4.36 ซึ่ง 9 เนี่ย คือ 9.00 นั่นเองค่ะ จุด00 นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ 1 เส้น 0 ลบออก 6 ไม่ได้ ต้องยืมนะคะ ยืมตัวหน้า ตรงนี้ก็จะยืมเข้ามาได้ 10 ตรงนี้ถูกเขายืมไปแล้วนะคะ ต้องยืมข้างหน้ามาต่อ อันนี้จะได้ 8 อันนี้จะเหลือ 9 นะคะ 10 ลบออก 6 เหลือ 4 9 ลบออก 3 เหลือ 6 จุดตรงกัน แล้วก็ 8 ลบออก 4 เหลือ 4 นี่คือคำตอบจากขั้นตอนที่ 1 นะคะ แต่ว่าแบบฝึกหัดนี้ต้องทำ2ขั้นตอนค่ะ ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาผลเมื่อกี้นะคะ 4.64 มาเป็นตัวตั้ง แล้วลบออก 2.051 แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเห็นว่าหลักไม่พอนะคะ ตัวตั้งเนี่ยเพิ่มหลักนะคะ โดยเติม0เข้าไปให้มันเท่ากันที่หลักนะคะ แล้วก็ลบลงมาเลย 0 ลบออก 1 ไม่ได้ต้องยืมนะคะ อันนี้จะเหลือแค่ 3 นี่ยืมเข้ามาแล้วได้ 10 แล้วก็ 3 บังเอิญเหลือบมาดูด้านล่าง 3 ลบออก 5 ไม่ได้ต้องยืมข้างหน้ามาต่อนะคะ นี่จะเหลือ 5 อันนี้จะเป็น 13 เนาะ 10 ลบออก 1 เหลือ 9 13 ลบออก 5 เหลือ 8 นะคะ 5 ลบออก 0 ได้ 5 เนาะ จุดตรงกัน 4 ลบออก 2 เหลือ 2 นะคะ คำตอบของเราก็คือ 2.589 นะคะ 2.589 ตอบเลย 2.589 นะคะ แบบนี้นะ มาต่อข้อด้านล่างเลยเนาะ ข้อ 3 กับข้อ 4 ข้อ 3 กับข้อ 4 นี้ดีตรงที่โจทย์ให้วงเล็บมาแล้ว เราก็ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เหมือนที่ครูฝ้ายบอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่าถ้ามีวงเล็บให้จัดการในวงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือ 84.3 ลบออก 47.75 นะคะ ลบกันให้เรียบร้อยก่อนเลย84.3 แล้วก็ลบออก 47.75 แบบนี้นะคะ เขียนหลักให้ตรงนะ แบบฝึกหัดนี้เขาจะไม่มีตารางมาให้เรานะคะ เราต้องเขียนเลขให้ตรงหลักกันเองเนาะ แล้วก็เติม0นะคะ เหมือนเดิม 0 ลบออก 5 ไม่ได้ ต้องยืมนะคะ ยืมเขามาตัวเองได้ 10 3 ถูกเขายืมไปเหลือ 2 2 แล้วลบออก 7 ไม่ได้ ต้องยืมต่อนะคะ ยืมเขามากลายเป็น 12 4 ถูกยืมไปเหลือ 3 นะคะ ไม่พอนะ ต้องยืม 8 มาต่อ 8 ก็จะเหลือ 7 อันนี้จะได้ 13 แบบนี้นะคะ 10 ลบออก 5 อันนี้ 0 ก็เป็น 10 แล้วนะคะ 10 ลบออก 5 เหลือ 5 12 ลบออก 7 เหลือ 5 จุดตรงกันนะคะ 13 ลบออก 7 เหลือ 6 แล้วก็ 7 ลบออก 4 เหลือ 3 นะคะ นี่คือคำตอบจากขั้นตอนที่ 1 นะคะ ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะ เราจะต้องนำคำตอบที่ได้จากวงเล็บนะคะ ก็คือ 36.55 เนี่ย ลบออก 15.068 ค่ะ เอามาตั้งใหม่เลยค่ะ 36.55 ลบออก 15.068 ดูที่ครูฝ้ายเขียนดีๆนะคะ หลักให้ตรงกันนะคะ แล้วตัวตั้งนะคะ หลักสุดท้ายไม่มีเติม0ให้มันเท่ากันที่หลักนะคะ แล้วก็ลบลงมาค่ะ 0 ลบออก 8 ไม่ได้ต้องยืมนะคะ ยืมเขามาตัวเองจะกลายเป็น 10 ละ ตรงนี้ถูกเขายืมไปเหลือ 4 แล้ว 4 จะลบออก 6 ไม่ได้ต้องยืมต่อค่ะ ยืมจากตัวนี้เหลือ 4 ตรงนี้จะเป็น 14 นะคะ ลบลงมาเลย 10 ลบออก 8 เหลือ 2 14 ลบออก 6 เหลือ 8 4 ลบออก 0 เหลือ 4 จุดตรงกัน 6 ลบออก 5 ได้ 1 นะคะ 3 ลบออก2ลบออก 1 เหลือ 2 นะคะ แบบนี้ คำตอบก็คือคำตอบสุดท้ายก็คือ 21.482 นะคะ 21.482 ค่ะ ตอบเลย ตอบนะคะ ไว้ขอขยับกล้องนิดนึงจะได้มองเห็นตรงคำตอบด้านล่างนะคะ 21.482 แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 4 ข้อ 4 มีวงเล็บตรงนี้ทำตัวในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็คือ 47.75 ลบออก 15.068 แบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ 1 เส้น เติม 0 ให้เท่ากันที่หลักนะคะ แล้วก็ 0 ลบออก 8 ไม่ได้ ต้องยืมเขานะคะ ยืมตรงนี้ถูกยืมไปแล้วเหลือ 4 อันนี้ยืมเขามาตัวเองกลายเป็น 10 นะคะ แล้ว 4 จะลบออก 6 ไม่ได้ก็ต้องยืมตรงนี้ต่อ 7 ถูกยืมไปเหลือ 6 อันนี้ยืมเข้ามา 10 เป็น 14 ลบลงมาเลย 10 ลบออก 8 เหลือ 2 14 ลบออก 6 เหลือ 8 นะคะ แล้วก็ 6 ลบออก 0 เหลือ 6 จุดตรงกัน 7 ลบออก 5 เหลือ 2 4 ลบออก 1 เหลือ 3 นะคะคำตอบในขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็คือในวงเล็บเนี่ย ได้คำตอบออกมาเป็น 32.682 นะคะ แล้วเขาบอกว่าโจทย์ก็คือเอา 84.3 เป็นตัวตั้งแล้วลบกับผลที่เกิดจากวงเล็บนั้นนะคะ ก็คือเอา 84.3 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 32.682 นะคะ แบบนี้นะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ เติม 0 ให้มันเท่ากันที่หลักเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลบลงมาเลย 0 ลบออก 2 ไม่ได้นะคะ ต้องยืมนะคะ ยืมเขามาตัวเองจะกลายเป็น 10 แล้ว อันนี้ 0 แล้วถูกเขายืมไปอีกไม่ได้ต้องยืมตัวหน้ามานะคะ อันนี้นะคะจะได้ 10 แล้วก็ถูกเขายืมไปตัวเองเหลือ 9 3 ถูกเขายืมไปแล้วเหลือ 2 2 แล้วลบออก 6 ไม่ได้ต้องยืมตัวหน้าต่อนะคะ ยืมมาได้ตรงนี้ถูกยืมไปแล้วเหลือ 3 อันนี้ยืมเข้ามา 10 แบบนี้นะคะ คิดเลขเลยค่ะ 10 ลบออก 2 เหลือ 8 9 ลบออก 8 เหลือ 1 12 ลบออก 6 เหลือ 6 จุดตรงกัน 3 ลบออก 2 เหลือ 1 8 ลบออก 3 เหลือ 5 นะคะ แบบนี้ได้ 51.618 นะคะ 51.618 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นตอบเลย ตอบนะคะ 51.618 เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 7.15 หน้า 35 ครูฝ้ายก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในแบบฝึกหัด 7.16 นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ